น้ำตาไหลเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณละทางโลกปลงผมบวชแต่ไม่วายเจอดราม่าบวชหนีลูกเจ้าตัวตอบชัดบวชเพื่ออะไรข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวหลังจากที่นางเอกสาวเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่อาจารย์โอเล่แนะนำให้ทำการถอนคำสัญญาเพื่อให้หลุดพ้นพันธสัญญาสิ้นภพสิ้นชาติกับอดีตชาติที่เคยผูกพันกับพญานาคด้วยการโกนหัวบวชเป็นสามเณรีซึ่งก่อนหน้านี้เจนี่ได้ไปทำพิธีรำมนนิสานาคินีบูชาก่อนที่จะเข้าสู่การบวชเป็นสามเณรีณประเทศศรีลังกามาแล้วนั้นล่าสุดวันที่ 19 มิถุนายนเจนี่ได้ออกมาเผยคลิปที่ได้เข้าพิธีปลงผมโกนหัวบวชสามเณรีที่ประเทศศรีลังกาเพื่อเข้าสู่ศาสนาและศึกษาธรรมะอย่างเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมีการเปิดเผยว่าหลังปลงผมเจนี่จะเดินทางไปรายงานกับปวตินีผู้หญิงที่ทำหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติของสตรีที่จะบวชเป็นภิกษุณีของประเทศศรีลังกาแล้วจะได้เกียรติบัตรเป็นการรับรองเจนี่ยังระบุแคปชั่นด้วยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นบุญสัมพันธ์อนุโมทนามิภาพบบรรจบอนุราพุทธเสมานาคาสรรเสริญบารมีนาคพิภพตกจำเริญพระดำเนินนาคพันธ์ท่านบัญชา 21 กุมภาพันธ์ 2568 โดยในการปลงผมครั้งนี้พระสังฆราชประเทศศรีลังกาพระราชทานบาทและจีวรให้กับเจนี่ด้วยซึ่งคาดว่าคลิปดังกล่าวน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของรายการที่มีอาจารย์โอเล่และส้มเช้งสามชาเป็นผู้ดำเนินรายการและคาดว่าจะมีการปล่อยคลิปพิธีปลงผมบวชสามเณรฉบับเต็มออกมาให้ชมในเร็วๆนี้ซึ่งก็มีทั้งดาราคนดังและแฟนๆเข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมากแต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตอีกด้านที่ผุดประเด็นดราม่าขึ้นหลังบางรายคอมเมนต์แซะในทำนองที่ว่าบวชหนีลูกทิ้งลูกหรือเปล่าทำเอาเพจดังและแฟนๆต่างโต้กลับแทนว่าสาวเจนนี่ไม่ได้บวชตลอดชีวิตเพียงแต่แบ่งช่วงเวลาชีวิตออกมาสร้างบุญบ้างเท่านั้นหากร่วมอนุโมทนาบุญไม่เป็นหรือไม่ยินดีในบุญของคนอื่นก็ควรมีสตินิดนึงอย่างไรก็ตามสาวเจนนี่เคยเปิดใจถึงเหตุผลที่บวชว่าคนไม่เข้าใจว่าทำไมเจนถึงบวชเจนบอกเพราะชีวิตมันมีความสุขเปี่ยมล้นไม่ใช่ว่ามีความทุกข์ถึงหนีบวชแต่เจนมีทุกอย่างในชีวิตแล้วมันเป็นความสุขที่สมบูรณ์ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ